ชีวิตวัยทำงานในยุค เก้าสิบ คำว่าเอกสารไม่ใช่แค่กระดาษ แต่คือลมหายใจของคนทำงานทุกคน วันนี้เสียงสะท้อนน้ำจะพาคุณไปเจริญกับเรื่องราวของลิ้นชักใบเก่า ที่ซุกซ่อนความลับ ความฝันและความจริงของคนทำงานในยุคนั้น ลิ้นชักที่ถูกทิ้งให้ฝุ่นเกาะ แต่ไม่เคยถูกลืม ณ ปลายทางของการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างดูจะหมุนไปข้างหน้า แต่ในมุมที่เงียบสงบที่สุดยังมีบางสิ่งที่ถูกขังไว้รอวันที่จะได้ปลดปล่อย นี่คือเรื่องราวของลิ้นชักใบเก่า ความทรงจำที่ไม่เคยถูกเปิด ลิ้นชักในตู้เก็บเอกสารไม่ใช่เพียงแค่เฟอร์นิเจอร์ แต่มันคือพยานรู้เห็นของเรื่องราวมากมาย เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อรุ่ง เธอเป็นนักออกแบบผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวไกล งานของเธอจำกัดด้วยกระดาษและดินสอ และลิ้นชักเก็บเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ในยุคที่ทุกอย่างยังไม่แน่นอน ลิ้นชักใบนั้นเป็นที่พักพิงของไอเดียที่ถูกพับเก็บ แผนงานที่ถูกชะลอ และจดหมายรักที่ยังไม่ได้ส่ง มันคือพื้นที่ส่วนตัวที่เธอสร้างขึ้นมา เพื่อเก็บความเป็นไปได้ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่แล้วการมาถึงของคอมพิวเตอร์ เครื่องแรกในแผนโลกที่เคยมีแต่เสียงพิมพ์ดีด เสียงพลิกกระดาษ และเสียงเปิดปิดลิ้นชักเล็ก คอมพิวเตอร์ เครื่องนั้นได้เข้ามาแทนที่ทั้งกระดาษ และอาจจะรวมถึงลิ้นชักของเธอด้วย รุ่งมองคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ด้วยสายตาที่ผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นและความหวาดหวั่น เธอรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหม่ ที่ไม่รู้ว่าจะเปิดออกไปเจอกับอะไร ไรแต่สิ่งที่เธอรู้แน่ ๆ ก็คือโลกใบเก่าของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลชายน้องใหม่ไฟแรงในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นแค่คำในหนังสือสำหรับเขา การทำงานคือการเผชิญหน้ากับกองเอกสารที่สูงท่วมหัวทุกวัน ลิ้นชักไม่ใช่แค่ที่เก็บของ แต่มันคือป้อมปราการที่เขาต้องสร้างขึ้นเพื่อป้องกันตัวเองจากความผิดพลาด ชัยเป็นคนขยัน เขาเชื่อว่าความทุ่มเทจะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ แต่ในยุค เก้าสิบ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันดีด้วยแค่ความเร็ว แต่วัดกันด้วยความละเอียดและความรอบคอบที่ต้องใช้เวลา และพลังกายพลังใจอย่างมหาศาล ลิ้นชักของชัยเต็มไปด้วยแผนงานที่ยังไม่ถูกอนุมัติ รายงานที่ต้องแก้ไข ซ้ำแล้วซ้ำอีก และเอกสารที่รอการเซ็นอนุมัติ ซึ่งบางครั้งก็ต้องรอนานนับเดือน ชัยรู้สึกเหมือนเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ ในเครื่องจักรขนาดใหญ่ ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เขาเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นผู้บริหาร แต่ตอนนี้ความฝันนั้นดูเหมือนจะถูกบดบังด้วยกอกระดาษที่สูงขึ้นทุกวัน ในวันที่ฝนตกหนัก ชัยนั่งอยู่ในที่ทำงานคนเดียว มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงแต่หยาดฝนที่โปรยปราย เขาคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว แต่ในใจก็ยังคงมีความหวังเล็กๆ ว่าสักวันเขาจะก้าวข้ามกับที่เขาเลือกเดินด้วยตัวเอง สมชาย หัวหน้าแผนกสำหรับเขา ลิ้นชักเก็บเอกสาร คือคลังสมองที่เก็บรวบรวมความรู้ประสบการณ์ และบทเรียนต่างๆ ที่เขาได้เรียนรู้มาตลอดชีวิต การทำงานเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ที่เก็บของ แต่มันคือบันทึกของความสำเร็จและความล้มเหลว สมชายเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำงานที่เร็วที่สุด แต่มาจากการทำงานที่รอบคอบ และมีแบบแผนลิ้นชักของเขาทุกใบ ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ เอกสารทุกแผ่นถูกติดป้ายกำกับไว้อย่างชัดเจน เพราะสำหรับเขาการจัดระเบียบเอกสารคือการจัดระเบียบความคิด วันหนึ่ง สมชายได้เห็นรุ่งกำลังนั่งมองคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่อย่างครุ่นคิด และเห็นชัยกำลังก้มหน้าก้มตา อยู่กับกองเอกสารที่รกเป็นภูเขา สมชายเดินเข้าไปหาชัยและพูดด้วยนั้น น้ำเสียงที่อบอุ่น ชัยเอกสารไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่คือเครื่องมือที่เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน จากนั้นเขาก็พาชัยไปที่ลิ้นชักของเขา และเปิดให้ชัยดู ภายในลิ้นชักของสมชายไม่ได้มีแค่เอกสาร แต่ยังมีภาพถ่ายเก่าๆ จดหมายจากลูกสาว และของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่สมชายได้สร้างขึ้น ควบคู่ไปกับงาน สมชายพูดต่อว่า อาการทำงานไม่ได้มีแค่การสร้างผลงาน แต่คือการสร้างความทรงจำและการสร้างชีวิตไปพร้อมๆ กันคำพูดของสมชายทำให้ชัยรู้สึกเหมือนได้มองเห็นแสงสว่างในความมืดมน และทำให้รุ่งได้มองเห็นความหวังในโลกใบใหม่ที่กำลังจะมาถึง เรื่องราวที่เราเล่าไปเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงเฉกเช่นภาพที่สะท้อนอยู่ในกระจก ที่แต่ละคนก็เห็นต่างมุมกันไป รุ่งเห็นลิ้นชักเป็นที่เก็บความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ชัยเห็นลิ้นชักเป็นกำแพงของความท้าทายที่ต้องก้าวข้าม และสมชายเห็นลิ้นชักเป็นบันทึกของชีวิตที่สั่งสมมา แต่ในความเป็นจริงแล้ว แต่ละคนต่างก็มีเรื่องราวของตาว่าเองในลิ้นชักใบเดียว กันรุ่งไม่ได้แค่เก็บความฝัน แต่เธอได้วางแผนการทำงานในอนาคตไว้ในนั้นด้วยลายมือที่สวยงาม ชัยไม่ได้แค่เผชิญกับกองเอกสาร แต่เขากำลังเรียนรู้ที่จะจัดระบบมัน เพื่อหาทางลัดให้ตัวเอง และสมชายไม่ได้แค่เก็บความทรงจำ แต่เขาได้เตรียมคู่มือและคำแนะนำไว้ให้รุ่นน้องในลิ้นชักนั้น สิ่งที่เราเห็นจากภายนอกอาจไม่ใช่ ความจริงทั้งหมด ความจริงที่แท้จริง มักจะถูกซ่อนไว้ในที่ที่เราไม่คิดว่าจะเจอ ในยุค เก้าสิบ โลกยังหมุนช้า การสื่อสารยังไม่ได้รวดเร็วเหมือนทุกวันนี้ แต่ละคนจึงต้องเผชิญกับความจริงของตัวเองด้วยตัวเอง และลิ้นชักก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่เงียบสงบ ที่คอยรับฟังเรื่องราว และเก็บรักษาความลับของคนทำงานในยุคนั้นเอาไว้ทุกครั้งที่ลุก ลิ้นชักถูกเปิดไม่ได้มีแค่เสียงเหล็กกระทบกัน แต่มีเสียงของความหวัง เสียงของความพยายามและเสียงของชีวิตที่ดังออกมาพร้อมๆกัน รุ่งในวันที่อ้ำส่งงานดีไซน์ เธอรู้สึกเหมือนกำลังส่งส่วนหนึ่งของตัวเองออกไปเผชิญกับโลกภายนอก ในยุคที่การทำงานต้องอาศัยการสื่อสารผ่านกระดาษ ทุกเส้นที่เธอลาก ทุกสีที่เธอลง ล้วนต้องผ่านการตีความจากสายตาของผู้รับสาร ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย รุ่งจึงสร้างลิ้นชักแห่งความหวังขึ้นมา ลิ้นชักใบนี้ไม่ได้เก็บแค่แบบร่าง แต่เก็บแบบจำลองที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือเพื่อทดลองว่าไอเดียของเธอจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ เธอใช้เวลาพักกลางวันหลังเลิกงาน หรือแม้แต่ในวันหยุดเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้ เธอเชื่อว่าแม้โลกจะหมุนไปช้า แต่ความคิดสร้างสรรค์ของเธอจะไม่มีวันหยุดนิ่ง ในวันที่แผนหนักของเธอได้รับคอมพิวเตอร์เครื่องแรก รุ่งไม่ได้มองว่ามันเป็นศัตรู แต่เป็นเครือความคิดหนึ่ง เรื่องมือที่จะช่วยให้ความฝันของเธอเป็นจริงได้เร็วยิ่งขึ้น เธอได้เริ่มเรียนรู้การใช้โปรแกรมดีไซน์ด้วยตัวเอง และเธอได้นำแบบร่างที่เก็บไว้ในลิ้นชัก มาทดลองสร้างเป็นไฟล์ดิจิทัล การทำงานของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมที่ต้องใช้เวลานานในการวาดแบบ เธอก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ลิ้นชักของรุ่งกลายเป็นที่เก็บพยานหลักฐาน ของการเปลี่ยนผ่านจากโลกอนาล็อก สู่โลกดิจิทัล มันคือบันทึกของความพยายาม ความมุ่งมั่นและความหวังที่เธอมีต่ออนาคตของตัวเอง และของงานที่เธอรักสำหรับใช้ลิ้นชักเก็บเอกสารเคยเป็นเหมือนสุสานที่ฝังกลบความหวังของเขา เขาเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในระบบการทำงานแบบเดิม การทำงานที่ต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้ในคู่มือ แต่เมื่อเวลาผ่านไปและงานก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ระบบที่เคยมีก็เริ่มพังทลาย เอกสารที่เคยถูกจัดเรียงเป็นระเบียบ ก็กลายเป็นซากปรักหักพังที่กองรวมกันในลิ้นชักชะ อย่าเริ่มรู้สึกหมดไฟ เขาคิดว่าความพยายามของเขามันสูญเปล่า แต่แล้วคำพูดของสมชายก็เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่ทำให้เขากลับมามีกำลังใจอีกครั้ง สมชายไม่ได้แค่สอนให้เขารู้จักจัดการกับเอกสาร แต่สอนให้เขารู้จักจัดการกับความคิดของตัวเอง ชัยเริ่มใหม่จากศูนย์ เขาเริ่มจัดระเบียบลิ้นชักของเขา ทีละใบ เขาเริ่มทำดัชนีเอกสาร เริ่มทำระบบ รหัสเพื่อที่จะสามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น การทำงานของชัยเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนที่ทำงานช้า เขาเริ่มกลายเป็นคนที่ทำงานเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพราะเขาไม่ได้แค่ทำงาน แต่เขาได้คิดและสร้างระบบการทำงานของตัวเองขึ้นมา ลิ้นชักของชัยจึงไม่ได้เป็นแค่ที่ขีดจำกัดของตัวเอง สมชายในวัยหนุ่มก็เคยเป็นเหมือนกับชัยที่ต้องเผชิญกับกองเอกสารที่ท่วมหัว ในยุคที่ยังไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ การทำงานทั้งหมดต้องใช้มือทำ และเอกสารทั้งหมดต้องถูกเก็บในลิ้นชัก สมชายทำงานหนักเพื่อสร้างฐานะให้ตัวเองและครอบครัว เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ เพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน ลิ้นชักของสมชายจึงไม่ได้มีแค่เอกสาร แต่มีความรักความหวังและแรงบันดาลใจของคนในครอบครัว ในวันที่เขารู้สึกเหนื่อยล้า เขาจะเปิดลิ้นชักของเขา หยิบภาพถ่ายครอบครัวออกมาดู และรอยยิ้มของลูกสาว ก็จะทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อ สมชายเชื่อว่าการทำงานคือการสร้างชีวิต และเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าความเชื่อของเขาเป็นจริงในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่สิ่งที่เขารู้สึกภาคภูมิใจที่สุด คือการที่เขาได้เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลัง สมชายได้เห็นรุ่งเติบโตขึ้นเป็นนักออกแบบที่มีชื่อเสียง และได้เห็นชัยเติบโตขึ้นเป็นหัวหน้าแผนก และเขาก็รู้ว่าลิ้นชักใบเก่าของเขาได้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มันไม่ใช่แค่ที่เก็บเอกสาร แต่เป็นที่เก็บเรื่องราวที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวของลิ้นชักใบเก่า อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องของคนทำงานในยุค เก้าสิบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือเรื่องราวของชีวิตที่ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน เราก็ยังต้องเผชิญหน้ากับมัน ลิ้นชักจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวังที่ถูกซ่อนในความมืดมน ความมุ่งมั่นที่ถูกทับถมด้วยความท้าทาย และความรักที่ถูกเก็บไว้ในใจ เรื่องราวของรุ่ง ชัย และสมชาย เป็นเหมือนภาพสะท้อนของตัวเราในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต บางครั้งเราก็เหมือนรุ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัด บางครั้งเราก็เหมือนชัยที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบ และบางครั้งเราก็เหมือนสมชายที่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และสร้างความสุขจากสิ่งที่มี ลิ้นชักเป็นเหมือนสมุดบันทึกที่เก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ มันอาจจะดูเหมือนเป็นแค่ของใช้ธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต มันคือพยานรู้เห็นของความสุข ความเศร้า ความสำเร็จ และความล้มเหลวของคนทำงานทุกคน ความจริงที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักใบเก่า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของคนสามคน แต่เป็นเรื่องราวของคนทำงานในทุกยุคสมัย ในยุคที่โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การทำงานไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตึกหรือโต๊ะทำงานอีกต่อไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือจิตวิญญาณของคนทำงาน จิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น ความพยายาม และความหวังรุ่งได้ทิ้งความฝันของเธอไว้ใน ใช้ได้ทิ้งบทเรียนของเขาไว้ในนั้น และสมชายได้ทิ้งความรักและความอบอุ่นของเขาไว้ในนั้น วันนี้แม้ลิ้นชักใบเก่าอาจจะถูกแทนที่ด้วยไฟล์ดิจิทัล แต่เรื่องราวที่ถูกเก็บไว้ในนั้นจะไม่มีวันถูกลืม มันจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในโลกของการทำงาน มันจะคอยย้ำเตือนให้เราได้รู้ว่า การทำงานไม่ใช่แค่ การหาเลี้ยงชีพ แต่คือการสร้างชีวิต การสร้างเรื่องราว และการสร้างความหมายให้กับตัวเอง และให้กับโลกใบนี้ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้า เมื่อเราได้มองย้อนเรื่องราวของลิ้นชัก ใบเก่าได้มาถึงบทสรุปแล้ว แต่เรื่องราวของคนทำงานจะยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่มีวันลืม คือคุณค่าของการทำงาน คุณค่าของการเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ คุณค่าของการเป็นผู้สร้างที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น วันนี้เราไม่ได้มีแค่ลิ้นชักเหล็ก แต่เรามีลิ้นชักดิจิตอลที่สามารถเก็บความฝัน ความหวัง และเรื่องราวของเราได้อย่างไม่จำกัด แต่สิ่งที่เราต้องจำไว้เสมอ คือเรื่องราวที่ถูกเก็บไว้ในนั้น ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ และมีคุณค่าไม่แพ้เรื่องราวในลิ้นชักใบเก่าเลย ขอบคุณที่ติดตามเสียงสะท้อนน้ำ จนมาถึงตอนจบของเรื่องราวนี้แล้ว คุณละเรื่องราวในลิ้นชักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเสียงสะท้อนน้ำ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจจากคนทำงานทุกคนในสังคมของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ